หวัง จะยังไงอ่ะ มันบอกไม่ถูกว่าจะผิดจะเกี่ยวกับขบวนการยุติธรรมไหม คือแซนว่ามันมีนะ ขบวนการยุติธรรมมันก็เหมือนวงการ YouTube เรารู้จักหลายๆคน ที่เป็น YouTube ด้วยกันนะถึงแม้ไม่เคยเห็นหน้ากันก็รู้จักอ๋อไอ้ YouTube อินฟลูเอนเซอร์คนนี้ทำตรงนั้นนะเป็นคนที่นั่นนะเรารู้จักไง องค์กรหรือวงการของทนายก็รู้จักกันทนายใครทนายที่ไหนเป็นคนอะไรก็รู้จักนะคือในวงการมันจะรู้จักกันแซนก็เชื่อนะวงการขบวนการยุติธรรมอ่ะต้องรู้จักหลายหลายวงการมาก วงการยุติธรรมก็รู้จักองค์กรตำรวจ องค์กรทนายความ องค์กรต่างๆนานารู้จักคือเหมือนโรงงาน เหมือนโรงงานเลย ขบวนการยุติธรรมเนี่ยเหมือนโรงงานว่า ทำงานอยู่ในที่เดียวกันต้องร่วมมือกันต้องทำงานสอดคล้องกันนี่แหละจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะผิดหวังมากนะผิดหวังโดยที่ โทษไปหมดอ่ะตอนนั้นนะจริงๆผิดหวังจริงๆนะทุกคนแฟนเชื่อเลยว่า FC ลุงตอนนั้นอ่ะเพราะทุกคนคิดว่าขบวนการยุติธรรมมันต้องออกมาตรงเผงใช่ไหมในเมื่อเราเข้าใจหรือไม่ใช่เรามั่นใจในตัวเองเรามั่นใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าเขามันทำไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ผิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะแต่ตอนนี้เขาจะเอาผิดเขาเดี๋ยวไปถึงศาลน่ะ เขาก็ต้องดูให้ดีแล้วล่ะว่ามันมีพิรุธมันเอาผิดเขาไม่ได้นะเขาไม่ใช่เทวดาเขาไม่ใช่ อะไรอ่ะ ซูเปอร์แมนหรือเป็นอะไรอ่ะเป็น ขอบดำดินอะไรได้ทั้งหมดมันไม่ได้นะเราก็เชื่อมั่นตรงนั้นว่าไม่ได้แล้วขบวนการยุติธรรมย่อมยุติธรรมอยู่แล้วล่ะ ยังไงเขาก็ไม่ผิดหรือขบวนการยุติธรรมเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรโดยตรงใช่ไหมเขาเห็นจากแต่ตัวหนังสือเขาเห็นแต่หลักฐานที่ตัวตุ่นนำเสนอ เขาถ้าถึงเขาจะ ไม่เชื่อมีพิรุธเงี้ยก็สามารถไม่เชื่อได้ แล้วมันเป็นคดีอาญาที่ใหญ่หลวงโทษหนัก พอมันมีพิรุธนิดนึงเขาก็ยก ประโยชน์ให้แก่จำเลยแซนก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าในตัวของ ศาลเนี่ยมองว่าเอ๊จะใช่ทำแน่นะเนี่ยทำแน่นอนนะเนี่ยแต่พอหลักฐานไปไม่ถึงเขาก็ต้องจำใจนะยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยโดยที่จำเลยไม่มีความผิด เพราะว่าหลักฐานไปไม่ถึงถึงแม้ตัวศาลนั่นเองจะเชื่อในส่วนตัวว่าลุงช่างทำก็แล้วแต่เถอะนะ เหมือนกันนะแม้แต่ตัวศาลเองไม่อยากจะเชื่อว่า ลุงช่างไม่ได้ทำแต่หลักฐานที่ตุ่นนำมามันครบถ้วนขบวนการอุ้ยมันทำแน่นอน เขาก็ต้องพิพากษาตามนั้นใช่ไหมอ่ะทุกคนนะถึงจะมีความเชื่อเหมือนเราอะว่าลุงช่างทำไม่ได้ไม่ใช่เทวดาแต่ในเมื่อหลักฐานมันออกมาแบบนั้นแล้วจะให้ศาลท่านพิพากษาแบบไหน นี่แหละสิ่งที่แซนน่ะผิดหวังช่วงศาลชั้นต้นแล้วนะพอศาลอุทธรณ์แซนไม่กระตือไม่กระหือรือร้นเลยนะ คือแต่ก็หวังอยู่ข้างในแหละมันไม่ผิดหรอกนะศาลชั้นต้นอาจจะมองอีกแบบหนึ่งพออุทธรณ์ฎีกามันก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดแหละแซนมองแบบนี้นะแต่ไม่เหมือนชั้นต้นที่แซนกระตือรือร้นมากเลยนะโอ้โหยังไงเราเตรียมดีใจกันนะเราเตรียมพอศาลอุทธรณ์เงียบเลยนะแซนเงียบรอแต่ก็ทำตัวแบบเงียบมากแบบไม่ใส่ใจอะไรเลยแต่กับช็อกมากที่มันออกมาเพิ่มอีก6 ปี แม่เจ้านะที่พูดถึงเรื่องคดีวันนี้ ก็คือพูดถึงเรื่องศาลนั่นแหละนะมันศาลฎีกาแล้วแล้วก็ ป้าได้ออกมาพูดถึงเรื่องของทนายเนาะ ที่แซนบอก ตอนนั้นอ่ะนะเราไม่รู้เลยว่าทนายสงกายังอยู่ในทีมอยู่นะแต่หลายคนก็บอกนะว่า คือจ้างทนายใหม่เนี่ยมันเสี่ยง แต่ส่วนมากเขาจะเอาทนายเก่าไว้นะ ถ้าสมมุติว่าทนายเก่าเป็นทีมใช่ไหมเขาก็จะเลือกทนายคนที่แบบทำคดีโดยตรงตรงเนี้ยจุดเนี้ยนะ อย่างสมมุติทนายของทีมธรรมรังสีใช่ไหม ช่วยตัว ป้านี่คือทนาย อะไรนะจำไม่ได้ละนายเบิ้ม ทนายเบิ้มนะสุรชัยชินชัยนั่นแหละทนายเบิ้มนะ แล้วก็ทำให้คดีให้ลุงนั่นก็คือทนายสงกาใช่ไหม แต่พอว่า ป้านะหลุดไปแล้วทนายเบิ้มก็ต้องหมดหน้าที่ไปใช่ไหมแล้วทนายสงกาเนี่ยนะก็ต้องรับผิดชอบไปแต่พอตอนนี้ถ้าป้าเขาไม่เอาทนายชุดเดิมเนี้ย ก็คือทั้งทีมไงแต่เขาจะเลือก เคยคนที่เคยทนายคนที่เคยทำคดีให้ลุงเขารู้พื้นฐานน่ะเขารู้เป็นยังไงไปมายังไงนะคือต้องทำงานกันเป็นทีมนะในช่วงที่ไม่ว่าจะยื่นอุทธรณ์ฎีกามันต้องเป็นทีมนะแล้วก็ยกให้คนที่เก่งเขาเขียนคำอุทธรณ์นะคือมัน การอุทธรณ์เนี่ยไม่ว่าฎีกาหรืออุทธรณ์เนี่ย ก็คือมันขึ้นอยู่กับการเขียนสำคัญมากๆคือตอนแรกอ่ะที่พอพิพากษาชั้นอุทธรณ์แล้วก็ ลุงต้องเข้าห้องขังไม่ได้ประกันตัวนะตอนนั้นทุกคนแบบ ไม่รู้อะนะคือ อ่อนเขาเรียกอะ อ่อนท้อใจท้อใจหมดกำลังใจนะแต่เราเห็นป้าสตรองมากใช่ไหมเรายังชื่นชมแบบป้านี่เก่งมากเลยนะยังมีคนตำหนิเลยเนาะ ว่าโอ้โหดีใจนะที่ผัวเข้าห้องขังยังยิ้มหัวเราะได้นะมีหลายคนนะแม้แต่คนที่ใกล้ตัวก็ยังพูดเนาะ แต่ป้าก็บอกว่า มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่ะเรามาทำหน้าเศร้าเสียใจที่ลุงไม่ได้ประกันเสียใจที่ลุงเพิ่มโทษแล้วมาหน้าเศร้า แล้วก็พอสักพักก็ หย่ากันออกห่างกันหนีกันไปเหมือนผัวเมียทั่วไปใช่ไหมพอผัวติดคุกเมียก็หนีเลยอย่างเงี้ยมันใช่ไหมตอนนี้เวลาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าป้าเขาก็ยังอยู่กับลุงจนถึงศาลชั้นฎีกาแล้วเหนื่อยด้วยวันนี้ป้าออกมาพูดถึงทนายคนใหม่ที่ว่า สามารถเปิดเผยได้แล้วนะป้าจะเปิดเผยแซนก็รู้ถึงแล้วนะว่าเขายืนอยู่จนสามารถเปิดเผยถึงทนายชุดใหม่ได้นะมันไม่ใช่ใครใครจะทำง่ายๆบางคนหนีไปแล้วคือคุณจะหาทนายคนใหม่ สามารถที่จะประกาศให้ใครต่อใครรู้ว่าทนายคนใหม่ ใครเมียคนไหนผู้หญิงคนไหนทำได้นะ ไม่ใช่ใครเมียคนไหนที่จะมายืนจุดนี้ได้นะถ้าเป็นอย่างนางหวายเหรอ โอ้มันหนีไปตั้งแต่ศาลชั้นต้นแล้วหรือเมียบางคนถ้ายังอดทนมากกว่านางหวายหน่อย ก็รออุทธรณ์พออุทธรณ์เพิ่มโทษอีกแต่ ไม่คิดหรอกว่าจะมีผู้หญิงคนไหนเหมือนป้าที่ไปหาทนายทีมใหม่นะปล่อยช่างหัวมึงกูหนีดีกว่านะประมาณนี้ไหมนี่ป้าไปหาทนายทีมใหม่วิ่งเต้นต่างๆนานาจนถึงบัดนี้นะเอาไปเปรียบอะไรกับว่าผัวเขาไปอยู่ในข้างในไม่ต้องเสียใจเหรอไม่เสียใจเหรอ การเสียใจกับการที่เขาวิ่งเต้นตลอดไม่หนีไปณตอนนี้หาทนายทีมใหม่สู้เต็มที่ตรงนี้อันไหนมันสำคัญกว่ากันใช่ไหมทุกคนคือนะใครไม่ยืนอยู่จุดนี้ แซนไม่ว่าหรอกนะแต่ก็ไม่ต้องไปเหยียบเขาอะนะอย่างเช่น ผู้หญิงคนไหนผัวไม่เจอแบบนี้ใช่ไหมไม่เข้าใจป้าหรอกแต่แซนอะไม่จำเป็นเลยแซนเข้าใจเลยนะเข้าใจเลยว่าโอ้โหอย่างที่แซนพูดเนาะไม่ใช่ผู้หญิงคนไหนก็จะมายืนตรงจุดนี้ได้นะ ถึงจะอดทน หนึ่งเท่าตัวจากพอผัวโดนคดีศาลพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วนะหนีเลยนะทุกคน